ว่าอาจ,จเจ้าสร้างมากมาเลยมาเปลียเลยกับยานเมย์ของน้องจีคลั่มังน,นะเมย์ว่าบอาลีอนงลา,งางนุ่ยน้องนุ่ยบอลีมาเยี่ยมไดบวกให้มันเปลียนนี้เลยบ่แล้วต้องได้ถามแม่น้องกัอนองบางทีบดทึกมือจะได้จุนองมีฮี a เนี่ย สบายดีพ่อแม่พี่น้องยินดีตอนทับทุกทานบอกว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศเนาะบาวลีก็ขอตอนทับเข้าสู่ซ่องของบาหลีอีกคือเก่าคือเดิมเนะาะมาพบพ่อกันในืันนี้เนาะอยู่ที่เฮือนของน้องนุย้ยพ่อแม่พี่น้องกล่ามานี่แหละมีเหลืองมีลาวที่อยากจะมาอุ่ลมทางแม่น้องนุย้ยเนาะ,อะตอนนี้เขากำมาฮอดเป็นทีเรียบรอยอ้อยแล้วแม่บานฮะแม่อบอัอยู่เห็นเต้นน้องนุ้ยนี่สบายดีนุย้ยสบายดีโดยไปวันยังมาเนี่ย เพูนไปแก็ปูกับห้อยได้บ่ได้ไลยได้ไลยไปพุ่นได้ไลยก็แบงให้อันอายได้ที่โดยลืมได้มันยังได้ปูโดยกับห้อยโดยโอ้ไปน้ำไผ่ไปน้ำเอ้ยเฮมไปน้ำผู้ใหญ่เนอร์ไปรูน้ำเนอร์โดยไม่ต้องไปผู้เดียวเนอร์โดยขยานรูน้ำมันอะมันนั่นเพูนไปเพูนเห็นรถตู้ใช่แม่ไปซอกแม่มาไป แม่มากยูเฮือนแพงท่านไหนไปไปเอินมาไปอ่านมีเบียกจิลม่มาหม่างเฮือนนี่ฮะหม่ง <he wn S 1> เฮือนนอไปต่างอยู่พุนโนอต่างอยู่บนดินครับพุโ <c oughs> ายไปไปเอินแม่มาไปเอินแม่มาเนอ่ยไอซิมาถามเมื่อว่าดีบ่สพอดีบอ่อสนะน้องผม,มีนน่น้องก็คืออ่าเฮือนหลังนี้เนาะเฮาจำฮ่างออกจะเป๊อออกันเอาเต้เสาเนาะ กับไม้แล้วก็ย้ายไปบอนดินเทียวซื้อบอลไม้พุ่นนะ<อ>แต่เฮือนหลังนี้มันเป็นเฮือนห้องเดียวพ่อแม่พี่น้องนี่มันมีแต่ห่องเดียวซื่อๆนะเสามันมีอยูซีตนนะ้นเนาะอ่าซองหอง้หอห่อนี่เสา,นเนสา,า,นาเันเป็นเสาตามนะเฮาเห็ดเป็นเหยี่ยมโดยโซซดดล่องไปซอกอยู่เฮื่อนนั่นน่ะบิ่งไปไปเบิ่งอยู่เฮือนมะไมเนยังมาแฮมอ่ะ เออไปเบิ้องอยู่หัหนเบิ้งไปนี่ไปนี่ไปอ่ามีเรือร่มเลยสนะำหรับเสาเกันไฟนี่มันเป็นเสาตามนะเนาะแต่ว่าเสาเกันใหญ่นี่เสมอกันเนาะถ้าเป็นไปได้นี่เฮ็ดเป็นซองห้องน่าจะดีที่สุดเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดเทือน์ซองห่องอ่าเทอมมันมีอยู่สองซีหกตนเนาะ หกตนแล้วก็สำหรับเสาตามอันนี้ครับก็ออกมาเป็นเฮือนไฟคือเกลียวเห็ดเป็นเฮือนสองหอกน่าจะโอเคเนาะตอนนี้ก็ให้น้องนุ้ยเนาะไปเอื้นแม่มากก่อนมาลมว่ามือใดที่ว่าเพิ่นจะดีนะเรากับบุหูว่าฮิดข้อประเพศนี้เพิ่นเป็นแล้วใดเนาะอ่าเอาไปถามสร้างแล้วสร้างก็มีแล้วเนาะแต่ว่า ถ้าว่ามือใดเทามาถามทั้งแม่น้องนุยนะ่ยเนาะถ้าว่ามือใดทีโบโบคัมนะโบคลัมนะเราก็นะจะให้สร้างเขามาเบิ้งตัวจริงแล้วก็ลมราคากันแล้วก็เริ่มลงมือเลยเนาะ,ะมางเฮือนซื้อๆเนาะพ่อแม่พี่น้องมางเปี๊นะเปนะี๊อ,อกแล้วก็ไปตัง้งเสาอยู่บนเฮือนไม้เนาะคอยคอยไปเดี๋ยวบารลีก็จะมาอ่าถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ้งน้ำกัน เนาะอ่าที่อยังบ่พอบ่บพอเนาะเนาะบางทีก็อาจจะมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นสมทบกันเข้ามาเนาะตอนนี้แท้ก็่าบาลีมีอ่างบในการที่จะจ้างสร้างเพิ่นเปเฮือนหลังนี้เนาะมีแล้วเนาะเปแล้วก็ให้เพิ่นไปปลูกเสาอ,อยู่อ่าเฮือนไม้หันน่นเนาะบ่ฮู้ว่าอ่าเพิ่นจะเอาเท่าใดให้เพิ่นเข้ามาเบิ่งตัวจริงเลย เพื่อนอันนี้กรับมันเป็นตายูแล้วเนาะสำหรับฝ่าอีกอย่างกันเนาะหักเปเพไปหมดแล้วเนี่ยถูกโดยโอ้แม่น้องหน่อยบโบยูนนเนาะโบซางเนาะโบซางจีลม น้ำเพินนงบูฮู้ว่าไปทางใด่อแมวพีนอบูฮู้ว่าแม่น้องไปทางใดแม่บยูเหน้นด้นอปนี้นอเหน้นใดบนี้ถ้าว่าอาจเี่ยว้างมามากเลยมาเปีเลยก็าแม่ของ้นงจีคลหันะแม่ว่าบลีนังนุ้ยนง บอลีมาเงี่ยใดบวกให้มันเปลี่ยนนี้เลยบ่แล่ต้องได้ถามแม่น้องก่นอนองบางทีบ่ทึกมืออ่ะจะได้อ่ะจูนองมี h ีดเนี่ย h ีดคำนั่นนี่นั่นน่ะน,นะบ่เขาเสือพระเจ้าเสือพระเจ้า,จาถามแม่น้องก่อนน้องบ่หู้น้องยังน้อยอยู่นั่นแหละเสืออะไรแต่ว่าเขาต้องถามแม่น้องก่อนพอแม่น้องอาจจะหู้น้องเพิ่นเพิ่นขอเด้งเงินสร้างพันกีบเอาไปให้ยังเงิน ไปซื้อขนมซื้อขนมขนมไข่มากินน้ำเข่ากินน้ำเข่าใส้เข่ามีบ่เขาอยู่พุ่นเขาอยู่พุ่นเอาเข่ามาไปเอาเจะให้เอาเงินให้เลือกไปกินอยู่พุ่นเอาสองพันได้สองพันก้าบเข่าอยู่นี่โดยบ่มียังกินไปน้องย่าไปที่นี่อาจจะขี่รถไปหาทางนั้นเน้ออาจจะไปซื้อขนมมาให้โดยอเคบายบายโดยไปไปไป ไปทั้งนั้นไอ้ขี่รถไปซื้อขนมมาให้นะบาลลี่พุ่จะไปกับบาลบาลี่บออาจจะไปซื้อขนมยุไตกพ้นนี่นอนยุ่นยยี่เถอ,อนะเน่ไปไปไปดีนะีพ่อแม่พี่น้องก,ก็คือแม่น้องหน่วยบ่อยู่อาถูกยุุงยากเนาะฮาวาเจ้า,จาสางมานี่แหละมาเปรี้ยแค่หลังนี้ออก ม,ม,มังโมยปลายักกินเข่า <g> กับขนมบบมีเขากินนะครับแต่โบมีของกินนะครับโอเคเดี๋ยวบารี่ขี่ออกไปซื้อขนมก่อนโอเคพ่อแม่พี่น้องก็คือน้องนุ่ยมานอนอยู่เฮือนเพิ่นอยู่นี่แหละนะอ่าโอ้เฮ้ยว่าได้ไล เดลายหรือน้อยอู้เดลายอยู่ดิปูหน้าเนาะโดยอืมตะเก็บอยู่ใส่อยู่หน้าโดยอ๋อเนียมไปอยู่ไปอยู่ไปน้ำแม่เมื่อคืนมาจุ่นอมานอนที่อืมอันนี้มันเฮือนคดอยู่นี่เป็นเฮือนแม่เท่าแม่เท่าโดยเขามักมากินอยู่เขาอยู่นี่ตลอดอยู่อันนี้กินไหมยางอันนี้ มูมี่เนี่กินกินยำยำแล้วอายใส่มี่ที่เขากินบมูมี่อ่ะมีอ๋อหมูตัวนี้ฮะเค่ตัดฟืนไข่ะได้เข้าเข้าวสานโล่หนึ่งได้เข้าวสานโลเดียวคือได้น้น่อยใช่ตัดฟืนไข่ตัดฟืนไข่อันนี้เหมือนบอลเต็งยูเขากินได้เนาะ เห็ือนยังนั่งนังไฟแต่งกินดิเออเขินแต่งกลิ่นเต่งกินขน้าวแลนอันนี้เป็นเฮือนไฟเนาะได้กินข้าวคิวข้าวใส่ข้าวมีนะคิวห้องอาม่าไม่อาจจะให้กินขนมีใจดีใจ เออคุณกินซีนเน่เอาไปใส่บู๊บบู๊ซ้ำกินบวขนมน่าซื้อมาแเลยเนี่ยตัวแถบว่าใบไอซีนว้าวสุนพูไข่ขนมมาเนี่บ่แม่สุนพลเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดีๆเอาดีๆเฮ็ดนะเดาวขอบใจที่เบลลี่มาช่วยน้องนุ้ยสบายดีอันนี้สุนพลใบส่าหัวอันนี้เดาว้าวของคุยเองเด้อ เอาขนมมาลมาปาทีเอาปาทีเขอบใจขอบใจขอบใจไปเลย <c oughs> น้อยกินม่าขนมเอาเอาขอบใจได้ลูกขอบใจเห็นนะได <c oughs> แล้วอาอะไนระ <c oughs> ขอบใจได้ลูกขอบใจได้ เลยไปซาผมไปซาผมล่ะอ,อืดซาใบแท้<ย>อซขานนองเอ๊ะนัง่งแม่น้องนุ่ยไปทั้งในบู๊บอ,อ่ะบู๊เลยจากลมเป็นพุ่นบ่แม่ <ห ưng? S 2> เพิ่นลืมแม่เพิ่นยากลมเพิ่นนะเดี๋ยวนึงกาบัขอ,อ,องที่ลืม ไปไปซ e e ื้อขนมเอกไปพอแล้วกินแม่ขนมยุใส่เน่กินเลยกินเลยห้ปลาแล้วปลาแล้วบกินซ้ำด้วยนี่จิปาน้ำป้าทุกคนทีมงานพงันคิน้องเบเกอร์ไลนสองสี่สองสองสี่หกเจ็ดคนแดกยกินขนมเต็มตอมดน่นอนนี่เนา ต้อมย้ายเป็นสาวแล้วสบายดีต้อมสบายดีโดยแต้มสบายดีอืมพากันไปอยู่ทั้งใดเดี๋ยวนี้อยู่อันเพื่อนไม่เท่าอยู่บนเมื่แม่นอยู่บนเก้าเนี่ยบฮเขาไปอยู่แล้วเขาว่าไปอยู่ใส่เขากระดาห์คอให้เบลลี่ช่วยเขาเดชเดี๋ยวนี้ไปอยู่ไม่ไม่เท่าอยู่ไก่บอก่มอย่างนี้ ข้ามักดามันยูเซ่เข้ากับมักดาเขาตลอดโดยกินกระเมรใส่เมื่เมาเยอะใค่อยดูในแถวด้วยออในแค่อยดูมืดอคุณเดือดสองอันสองคนได้บอกเอานะเอาลูกเอาโดยโดยโดย เดี๋ยวจ้าหน่อยเขารอถ่าอัน,นาแม่น้องนุ้ยบ้างก่อนพ่อแม่พี่น้องโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็เอ่อเขารอถ่าทางแม่น้องนุย้ยโอ้ทูกโดนเติบแต่ไปเห็นมาเราหน,น,น,น่ตอนนี้ก็สิบแปดนาฬิกาเซาห์นะไกลๆจะมืดแล้วนะกับบอสางจีเฮ็ดเนาได้ป้าทูนไอเปี๊ยกมา่ากนี้เปีย๊ยกมะกรูดเออนะอันอาจถามได้อันแม่น้องนุ้ยนอนอยู่เนี่ย นอนหรือพันอนลูกเลยหูอันนี้เปนแมนอนเอาว่แม่เจ้าเจ้าแม่ลูกเจ้าของแค่นี่ทิอ่าแนวไปสั้นอ้ยฝากความได้ถามว่มาแม่น้องนุ้ยมาเราบอกลาวทั่วหาไอ้นะเปิดทั่วไอ้ไอ้ยจดยยุ่งห่าเราน่ะอ้ยมีเบียกบอกยืมกระเจ้าทั่วก็ได้นะอ้ยมีเบียกจะรวมน้ำเด้อบอกแท้ๆน่ะไอ้ตอนแรงมาลามาแล้วก็บอกทั่วห,นา,วหนา,าน่ะออ้จะรวมน้ำนะน,น่ะมีเบียกโดนเนื้อนุ้ยเนื้อ บอกแม่ทนนมนูนึงอ้วยถ้มีเบียร์จะรูมน้ำเตะนึงด้วยอ่าบ่าวเลยคนอยากกินยำยำต้มยำยำต้มอ่าถูกเมื่อใดไปซื้อเลยตะกี้ว่ากินขนมโน้ไปซื้อยักกินขนมกะเอาขนมมาเนาะแบบว่าตอนนี้ฮันเฮาฝากความทางลูกสาวเพื่อนเจ้าของเฮือนนี่แหละบอกว่าถาา้าหากหากว่าแม่น้องหนุ่ยมาเนาะกะไอทูหาเฮาเนาะ อ่าเด็กหน่วยตีไก่พุ่นเร่งนักปกติเนาะกะถ้าหวังว่าแม่น้องน่วยกลับมาให้เพิ่นโทรหาเฮาเพราะว่าอ่าเฮาอยากมเรื่องที่จะย้ายเฮือนนั่นแหละเนาะแต่ว่าบ่เห็นนั่นก็เลยว่าบ่สร้างจะลมไ้ถูกเด็กนยไกพ่อแม่พี่น้องคุณุ่ โอเคเนาะพ่อแม่พ be ี่น้องสำหรับคลิปนี้บาลีจะมาแจ้งให้ครับทางแม่น <Huh? S 3> <You S 2> ้องนุ้ยนวอาอ่าเขาจะใายเฮือนเงินเก่านะแล้วก็ไปต่างอยู่บอนไม้่ะแต่ว่าอ่าบู้ว่าเพิ่นจะมีมือมือมีย่ามบอนะก็จะมาถามเือนก้อนหลังจากนั้นเขาจึงจะให้สร้างเขามาเบิ้งแล้วก็ร่มกันแล้วก่าง่ายเนาะเปยเพื่อนนะกแต่ว่าบ่เห็นเนาะสำหรับการ ยหายเงอนประมี่น้องบาลีก็มีงบในการยหา่เือนอเป็นทีนเรียบร้อยเนาะแต่บูฮัวเจ้าพ่อหรือบ่อบูฮัวสร้างผลเจ้าสำได้นะแต่บาลีางเงินหรือว่าทื่นในการสร้างเือนไหมเนาะกับบาลียังบมีเถ้พ่อแมี่น้องมีแต่ว่าอาจจะบ,บเพียงพอนะแต่หากว่าท่านใดเนาะสนใจอยากประกอบส่วนผลเล็กผลน้อยเนาะก็สามารถติดต,ต่อมาได้เนาะตอนนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น อ่าได้ฮับพกไว้แล้วเนาะว่าจะช่วยเหลือในส่วนใดส่วนหนึ่งเนาะแต่ว่ามันการยังบ่เพียงพอเถอะถ้าหากว่าทานใดอยากช่วยเหลือหรือประกอบส่วนก็สามารถติดต่อมหาหาเราได้ทางเฟซทางไลน์ที่ขึ้นไว้อยู่หน้าจอเนาะสำหรับคลิปนี้บารี่ก็ามาฝากมาตออพ่อแม่พี่น้องได้หับโซนน้ำกันเนาะสำหรับคลิปนี้บารีก่ก็อ่าจะขอตัวลาไปก่อนลอถ้าแม่น้องนุ้ยโทรมาเนาะแล้วก็อู้ล่มกับเพลนแล้วก็หลังจากนั้นเอาสร้างเข้ามาเลยเนาะโอเคเราพบกันในคลิปต่อไปเนาะ ่วนว่าจะเป็นคลิปใดและยุ่ใสก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก้าคือเดิมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะสบายดีเมทาวเม่าว่อย